สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคือเก่าจ้าทุกคนจ้าที่เหลือมื้อนั้นแหละจ้าทุกคนจ้าเนาะเอาเส้นมาม่ามาใส่จ้าทุกคนจ้า มาจ้าทุกคนมากินนำกันจ้า เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหลาย เนื้อเปื่อยๆเลยจ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> บักพริกผงติด แซ่บคือเก่าจ้ะทุกคนจ้า อิ่มแล้วบัดนี้ เหลือตอนใหญ่ตอนหนึ่ง <laughs> ไปเลยจ้ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ้า